ออกไปเลี้ยงวัวอีกแล้ว
วัวปล่อยไปแล้วเก้าโมงเช้า กลับมาสามโมงเย็น กลับมาสองสามโมงเย็นไปนา ห้าโมงเย็น
อืม อืม
บางทีก็ไม่ได้ไป เหนื่อย
อืม มาดูวัวอีกแล้วเพื่อนๆตอนเช้า วัวจะจะปล่อยวัวให้กินหญ้ารอบทางแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเพื่อน
ไปเรื่อยๆจะถึงสี่โมง
ตอนเย็นจะกลับเนาะ หญ้าข้างๆทางเยอะมากเลยตรงนี้
เยอะแยะ
เป็นทางหน้าหมู่บ้านเนาะข้างๆ ทางออกจากหมู่บ้านเนาะ เป็นทางคอนกรีตตรงนี้เนาะเพื่อนแต่ว่าจะมีหญ้าขึ้นรอบทาง ให้กินไปเรื่อยๆจนถึงทุ่งนาเนาะ เดินไปเรื่อยๆกว่าจะถึงทุ่งนาแล้วก็เดินกลับมา รอบหนึ่งอีกก็อิ่มพอดีเลยเพื่อนตอนเย็น ตอนเย็นก็จะกลับมา
ตามผมด้วยครับ แชร์ กิดกดกิดแชร์กิดไลค์
โอ้ยอะไรอ่ะ
เลยติด
ตัวนั้นเดินไปก่อนแล้วเพื่อน เดินไปก่อนเห็นเพื่อนอยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้ก็เดินไปแล้วเพื่อนเดินไปเรื่อยๆ จะให้กินไปเรื่อยๆจนถึงทุ่งนานั่นเพื่อนเป็นทางไปจนสุดถึงทุ่งนาเลย แล้วก็วนกลับมาเรื่อยๆค่อยๆมา ไล่ย้อนกลับมาจนถึงบ้านคืนนั่นเพื่อน ก็จะกินกลับมาคืนเรื่อยๆรอบๆทาง ก็จะอิ่มเนาะกว่าจะเย็นก็ถึงคอกพอดีก็อิ่มเนาะ เพราะว่าในทุ่งนาไม่มีที่เลี้ยงแล้วเพื่อนต้องเลี้ยงตามข้างทางแบบนี้แหละ เป็นวิถีชีวิตประจำวันของชาวบ้านที่นี่น้องเพื่อน ตามบ้านนอกตามชนบทของจังหวัดสุรินทร์น้องเพื่อน เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้านำมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนเช้าๆเราหวังว่าเพื่อนๆจะชอบบรรยากาศบ้านนอกบรรยากาศธรรมชาติ แบบนี้เนาะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยเพื่อน เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ มานำบรรยากาศดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆครับเพื่อนๆ บรรยากาศธรรมชาติตามบ้านนอกเราเนาะ วิวสวยๆ เผื่อเพื่อนๆชอบบรรยากาศแบบนี้ เพื่อนๆที่อยู่ไกลบ้านอาจจะไม่ได้อยู่ บ้าน อาจจะอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะ